เออไปเตอมครับพี่น้องแกงส้มแปะสะครับจักสะป้สะครับนํำเฮียนํำห้อย <c oughs> <c oughs> แซ่บตายค่าปากครับสุดท็อปเวทสะ